ตอนนี้นะคะมาถึงเปิดซอยเมาส์มอยกับชาวซอย เก้า กันแล้วค่ะ
ครับ
เราก็ยังคงมีรายการดีๆ ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี มาให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ รวมถึงข่าวดีของแฟนเพลงเซอร์เอลตัน จอห์นด้วยนะคะ มีข่าวดีเรื่องคอนเสิร์ตของเขามาบอกกันค่ะ
เมาหมอย เก้า หอยคือแบบไม่อยากเมาอ่ะ
แฟนเพลงตัวจริงของนักร้องนักแต่งเพลงและนักเปียโนชั้นยอดอย่างเอลตัน จอห์นพลาดไม่ได้กับการกลับมาจัดคอนเสิร์ตอีกครั้งในไทยกับเอลตัน จอห์น All the Hit Tour Live in Bangkok ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี รับรองว่างานนี้คุณจะได้ฟังบทเพลงอันไพเราะแบบเต็มอิ่ม ไม่ว่าจะเป็น Candle in the Wind You Can Feel the Love Tonight Your Song แล้วก็อีกมากมาย รับรองว่าใครที่ไปจะไม่มีคำว่าผิดหวังกลับบ้านแน่นอนค่ะ
ลัดลา
ส่วนรายการกบนอกกะลาจะพาไปหวาดเสียวกับกีฬาปีนหน้าผา ชมการสร้างเส้นทางปีนหน้าผาเส้นใหม่ที่จังหวัดเพชรบุรี พร้อมเกาะติดการแข่งขันการปีนหน้าผาชิงแชมป์ประเทศไทย มาลุ้นกันว่าใครจะคว้าชัยไปได้ หลังจบรายการคืนความสุขให้คนในชาติคืนนี้ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี จ้า และรายการ The Champ สังเวียนศิษย์ปั้นยอดมวยไทย ถึงเวลาที่ผู้เข้าแข่งขันที่ซ้อมกันมาอย่างหนัก ต้องมาขึ้นเวทีจริงกันแล้ว งานนี้ประสบการณ์ที่ฝึกฝนกันมาใครจะเจ๋งกว่ากัน และการขึ้นสังเวียนครั้งแรกของพวกเขาจะเป็นยังไง รอชมกันได้สี่ทุ่มครึ่งวันเสาร์นี้จ้า
เขารักตัว